นากาาราเป็นที่พัทยานลแล้วช่อลว่ะร้านแตกบลกนาฬก่ดูาฬิกเราเหอยูวมามาแต่ว่ายกแตู่างขึ้นมได้ดูเราแล้ว มันมมงมันโย้งได้สงเลยนะมันสูงเลยนะนิวกาง์มัดโย้วด้จะไปโย้วไม่่าย้วในผู้หญิงด้วยได้อิ่งช่อนโยงกลางวันก็เป็นติ๊่ยัง ม,มันก็คือน,นียปกติเด้มันไ่มีคำว่าปวดแนสิปวดต่ตัวนี้ามันไม่งอยไม่จริงสิมื่อี่ล่เ่นีน่ารักจ้าอุ้ยี่าเขาบ่ได้ที่าเชฟข้าวาน้ครับสวัสดะนน่ารัก